NPU Care. ภารกิจใหญ่เสร็จสิ้น แต่หัวใจยังคงเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ที่ได้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครบรอบ 20 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนครพนม ครั้งนี้เราจะมาชวนกันหายใจลึกๆ กด Pause ให้ร่างกายพัก ชาร์จพลังใจและ Power Up กลับมาเดินหน้าสู่เส้นทางใหม่ด้วยความมั่นใจยิ่งกว่าเดิม สวัสดีค่ะ ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ NPU Care รายการที่จะพาทุกท่านมาเปิดมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับบทบาทและการพัฒนาของมหาวิทยาลัยนครพนม รวมถึงเรื่องราวแนวคิดเคล็ดลับดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อคณาจารย์ บุคลากรนักศึกษาและชุมชนในเขตพื้นที่จังหวัดนครพนม คุณผู้ฟังคะ เวลาที่เราผ่านงานใหญ่ๆอย่างเช่นงานครบรอบ 20 ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนครพนม เรามักจะมองแค่ผลลัพธ์ที่สำเร็จว่างานผ่านไปได้ด้วยดี แต่จริงๆแล้วในความสำเร็จนั้น มันมักมาคู่ความเหนื่อย ความอ่อนล้า และบางครั้งก็เป็นความรู้สึกที่เรามองข้ามไป ทั้งที่ความเหนื่อยนั้นก็คืออีกด้านหนึ่งของความพยายามค่ะ ในตอนนี้ NPU PODCAST กับมหาวิทยาลัยนครพนม จะชวนคุณผู้ฟังมาหยุดคิดกันสักนิดว่าการรีบูตตัวเอง หลังจากภารกิจใหญ่อย่างนี้ ควรเริ่มจากตรงไหน เราจะไม่มองความเหนื่อยเป็นข้อบกพร่องนะคะ แต่จะมองสิ่งที่ทำเป็นหลักฐานของการทุ่มเทเต็มกำลัง และจากตรงนี้เองค่ะ เราจะค่อยๆคืนความสมดุลให้กับร่างกาย และใจให้กลับมาเติมพลังอีกครั้ง ด้วยการรีบูตตัวเองดังนี้ค่ะ 1. การยอมรับทั้งความสำเร็จและความเหนื่อย เวลาที่เราผ่านงานใหญ่อย่างเช่นงานครบรอบของมหาวิทยาลัยนครพนม ไม่ใช่แค่งานหนึ่งชิ้นที่จบไปนะคะ แต่คือภาพสะท้อนของการทำงานเป็นทีม ความรับผิดชอบและความตั้งใจของทุกคนที่มีส่วนร่วมค่ะ หลายครั้งพอเราสำเร็จจากการทำงาน เรามักรีบฉลองความสำเร็จ แต่ลืมยอมรับความเหนื่อยที่ตามมา บางคนนะคะถึงขั้นบอกกับตัวเองว่าไม่ควรเหนื่อยเลย หรือต้องพร้อมลุยงานต่อทันที ทั้งที่จริงๆแล้วความเหนื่อยไม่ใช่จุดอ่อนนะคะ แต่คือหลักฐานว่าเราลงแรงลงใจ และทุ่มเทจนงานนั้นเกิดขึ้นจริงค่ะ ลองมองความเหนื่อยให้เป็นเหมือนเหรียญรางวัลเงียบๆที่บอกเราว่าเราทำเต็มที่แล้วนะ มันช่วยให้เราปล่อยวางความกดดันค่ะ ว่าต้องแกร่งต่อเวลาหรือห้ามรู้สึกอ่อนล้า และเมื่อเรายอมรับความเหนื่อยได้ เราจะอนุญาตให้ร่างกายและใจได้พักฟื้นจริงๆ ไม่ใช่แค่การหยุดทำงานนะคะ แต่คือการพักเพื่อเติมพลังกลับมาอย่างมีคุณภาพ ตัวอย่างเช่น นักกีฬาที่วิ่งมาราธอนเข้าเส้นชัย ไม่มีใครตำหนิเขาว่าเหนื่อยหรือหอบ เพราะทุกคนรู้ว่าความเหนื่อยนั้นคือผลลัพธ์ของความพยายาม หรืออย่างเวลาเราจัดงานใหญ่สำเร็จใช่ไหมคะ คนภายนอกเห็นเพียงความสำเร็จและบรรยากาศสวยงาม แต่คนเบื้องหลังรู้ดีว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ มีคืนที่นอนน้อย มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหลายสิบครั้ง ความเหนื่อยเหล่านั้นเองค่ะ ที่ทำให้งานสำเร็จมีความหมาย 2. ให้พื้นที่กับการพักฟื้นค่ะ หลังจากทำงานใหญ่เรามักจะยิ่งติดโหมดเร่งสปีดอยู่ ร่างกายเสร็จสิ้นงานแล้ว แต่ใจยังหมุนไม่หยุด ลองใช้เวลาสัก 1-2 วันกับการพักผ่อนจริงๆนะคะ เช่นปล่อยตัวเองนอนเต็มอิ่ม อ่านหนังสือเบาๆหรือเดินเล่นโดยไม่ต้องคิดเรื่องงาน การพักครั้งนี้ไม่ใช่การเสียเวลานะคะ แต่คือการคืนพลังเพื่อให้เรากลับมาโฟกัสได้เต็มที่อีกครั้งค่ะ 3. ทบทวนและเก็บเกี่ยวบทเรียนค่ะ งานครบรอบมหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นแค่ภารกิจ แต่คือการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ ภายหลังจากเสร็จสิ้นงานใหญ่ คุณผู้ฟังลองนั่งทบทวนดูว่า อะไรที่เราภูมิใจที่สุด และอะไรที่เราอยากปรับปรุง การเขียนเก็บไว้เป็นบทเรียนเล็กๆเหล่านี้ล่ะค่ะ คือการรีบูตความคิดให้เรามีแนวทางที่ชัดขึ้นสำหรับการทำงานครั้งต่อไปค่ะ และ 4 คือการเติมสิ่งใหม่ให้ใจสดชื่นค่ะ หลังงานใหญ่บางคนอาจเกิดความรู้สึกหมดเป้าหมายชั่วคราวใช่ไหมคะ วิธีแก้คือการเติมสิ่งใหม่ให้หัวใจค่ะ ช่วยให้การรีบูตไม่ใช่แค่การพัก แต่เป็นการรีสตาร์ทชีวิตค่ะ เช่นการเริ่มกิจกรรมเล็กๆ ที่อยากทำมานาน หรือกลับไปโฟกัสสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้เรายิ้มได้ค่ะ การรีบูตตัวเองไม่ใช่แค่การหยุดเดิน ไม่ใช่แค่การเริ่มจากศูนย์ค่ะ แต่คือการถอยกลับมาหายใจลึกๆ เพื่อให้เราได้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ทางรายการหวังว่าเนื้อหาในวันนี้ จะช่วยคุณผู้ฟังมองความเหนื่อยหลังภารกิจใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นระดับมหาวิทยาลัย องค์กร หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัว ได้เห็นว่าความเหนื่อยไม่ใช่สิ่งที่ต้องปฏิเสธ แต่เป็นสัญญาณว่าคุณได้ทุ่มเทสุดหัวใจแล้ว เพราะทุกครั้งที่เรากดปุ่มรีเซ็ต เรากำลังให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ด้วยพลังที่สดชื่น และสดใสกว่าเดิมค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้รายการ NPU Care ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ติดตามตอนต่อไป NPU PODCAST กับมหาวิทยาลัยนครพนม จะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ เรื่องราวที่ฟังแล้วคิดต่อ แนวคิดดีๆ ที่จะช่วยคุณอัปเกรดชีวิตการทำงาน ให้ก้าวไปอีกขั้นใน EP ถัดไปค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ NPU Care.